นัตถิปัญญาสมาอาภา แสงสว่างเสมอด้วยปัญญาไม่มี สวัสดีครับท่านผู้ชม ผมดรศิรวัฒน์คองบุญ จากวิทยาลัยสงฆ์จันทบุรี วันนี้ผมและทีมงานมาทำรายการธรรมสัญจรอย่างวัดคลองเจ้านะครับ ซึ่งมีท่านพระมหากิตธนินเศรษฐเมธี ดรปริญญาธรรมเก้าประโยค ซึ่งท่านนั้นดำรงตำแหน่งรองเจ้าคณะอำเภอบางน้ำเปรี้ยว และเป็นเจ้าอาวาสวัดคลองเจ้า จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ วันนี้จะนำพาทุกท่านนะครับไปชมวัดคลองเจ้า ซึ่งมีหลวงพ่อพุทธโสธร หลวงพ่อสำเร็จนะครับ ซึ่งมีสิ่งต่างๆที่น่าสนใจมากมาย เดี๋ยวเราไปติดตามรับชมได้พร้อมๆกันเลยครับ
ขอเจริญสุขเจริญพรญาติโยมสาธุชนทุกท่าน อาตมาภาพพระมหากฤษธนินเศรษฐเมธี เจ้าวาดวัดคลองเจ้า ตำบลศาลาแดง อำเภอบางน้ำเปรี้ยว จังหวัดฉะเชิงเทรา อาตมาภาพได้รับ มอบหมายจาก เจ้าคณะผู้ปกครองให้มาดำรงตำแหน่ง เจ้าวาดวัดคลองเจ้ารูปที่สี่ ตั้งแต่ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด จนถึงปัจจุบัน โดยมีฉันทานุมัติเพื่อ ให้อาตมาภาพ มาบูรณะปฏิสังขรณ์ สถานที่แห่งนี้ให้สวยงาม แต่ด้วยอุปสรรคต่างๆมากมายที่เกิดขึ้นในวัด ก็ ประสบความยากลำบากในการแก้ไขเป็นเรื่องที่น่าอัศจรรย์มาก มีญาติโยมมากหน้าหลายตาที่อาตมาภาพในชีวิตนี้ไม่เคยรู้จักกันมาก่อน แต่ก็มีญาติโยมแวะเวียนมาเป็นคหบดี ผู้มีศรัทธามั่นคงในพระพุทธศาสนา มาช่วยเป็นกำลัง อุปถากอุปถัมภ์สนับสนุนให้วัดคลองเจ้า มีความเจริญรุ่งเรือง สถานที่แห่งนี้ก็เป็นสถานที่ที่ มีความศักดิ์สิทธิ์เพราะ เป็นสถานที่ที่ประดิษฐานของพระพุทธรูปที่ศักดิ์สิทธิ์อยู่ด้วยกันหลายองค์ อย่างที่เห็นอยู่นี้ก็คือหลวงพ่อพระเจ้าทันใจ เป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ ที่ญาติโยมในประเทศไทย พระสงฆ์องค์เณรก็จะรู้จัก เป็น พระพุทธรูปที่ศักดิ์สิทธิ์องค์ที่เก้าสิบ ที่สร้างขึ้น ที่วัดคลองเจ้าในยุคสมัยของ พระเดชพระคุณหลวงพ่อ พระครูนันทประภากรเสน่ห์อาภากโร อดีตเจ้าวาดวัดคลองเจ้ารูปที่สาม ซึ่งหลวงพ่อนั้นได้ปรารภการก่อสร้าง หลวงพ่อพระเจ้าทันใจองค์ที่เก้าสิบขึ้นมา ก็ด้วยมีวัตถุประสงค์ว่าถ้าหากว่าไม่มีพระพุทธรูปที่ศักดิ์สิทธิ์ วัดคลองเจ้าคงไม่สามารถที่จะดำเนินการไป อย่างแน่นอนเพราะจะต้องประสบปัญหาในเรื่องของ ปัจจัย ในการทำนุบำรุงรักษาวัดอย่างแน่นอน ดังนั้นด้วย การที่หลวงพ่อท่านได้เล็งเห็น ด้วยสายตาที่ยาวไกลจึงได้ปรึกษากับคณะกรรมการ วัดแล้วก็เริ่มสร้างหลวงพ่อพระเจ้าทันใจเมื่อ สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ก็ได้สร้างขึ้นแล้วทำพิธีเท หล่อให้เสร็จภายในหนึ่งวัน ซึ่งหลวงพ่อ ก็จะมีความศักดิ์สิทธิ์ ญาติโยมหลายๆคนที่ประสบปัญหาในเรื่องของภาระหนี้สินหรือว่ามีปัญหาในเรื่องของการประกอบธุรกิจต่างๆ ก็มาขอพรหลวงพ่อนั้นท่านก็ช่วยดลบันดาลทั้งที่ความเป็นจริงนั้นเราก็ไม่ได้คิดว่าจะมีเหตุน่าอัศจรรย์เกิดขึ้น แต่ก็เกิดขึ้นแล้วที่วัดคลองเจ้า ที่โยมเห็นอยู่ด้านหลังนี้ก็จะเป็น พระอินทร์ทรงช้างเอราวัณ พระอินทร์นั้นก็เป็น เป็นพระราชา แห่งเทวดาทั้งปวง พระอินทร์นั้นเป็นเทวดาผู้มีศักย์ใหญ่ ผู้ดูแล เทวดาใน ในเทวโลกทั้งหลาย ดังนั้น ในความเชื่อของพุทธศาสนานั้นก็คือพระอินทร์ก็คือเป็นผู้ที่ มี บุญญาธิการมากคนที่จะเป็นพระอินทร์ได้ ในสมัยก่อนนั้น ก็มีเรื่องเล่าของมฆมานพ มฆมานพนั้น มีภรรยา อยู่ด้วยกันสี่คน แล้วก็ด้วยบุญกุศลที่มัคคมานพนั้นได้สร้างถนน ได้สร้างถนนให้กับผู้คนได้สัญจร ทำให้มัคคมานพนั้นกลายเป็นท้าวสักกะหรือว่าพระอินทร์ ในคติของคนไทย ดังนั้น เป็นการบ่งบอกว่า ญาติโยมทั้งหลายพุทธศาสนิกชนผู้มีความเกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนา ก็ได้มามาไหว้ เทวดาผู้มีฤทธิ์ผู้มีศักย์ใหญ่ เพื่อให้ท่านนั้นได้ ได้อำนวยพร ให้สิ่งที่ญาติโยมทุกท่านได้ตั้งใจ เวลาที่มาทำบุญที่วัดคลองเจ้า จะได้สำเร็จอาศัยพลังแห่งบุญอาศัยบารมีของท่าน แล้วก็ถัดถัดไปนั้นก็จะเป็น พระพรหม พระพรหมนี้เป็นสัญลักษณ์ เป็นสัญลักษณ์ที่เกี่ยวข้องกับคติของพระพุทธศาสนาก็คือเรื่องของ เอ่อเรื่องของ การที่ พูดถึงเรื่องของผู้มีพระคุณก็คือบิดามารดา บิดามารดาเป็นพระพรหมของลูก ดังนั้นพระพรหมนั้นก็คือเป็นผู้ที่ปกปักรักษา ญาติโยมทุกท่านทุกคนที่ มีบุญสัมพันธ์กับพระพรหมและก็พระอินทร์ก็สามารถที่มากราบไหว้ขอพร องค์ท่าน ให้ได้สำเร็จในสิ่งที่ปรารถนาที่วัดคลองเจ้า ตำบลศาลาแดงอำเภอบางน้ำเปรี้ยวจังหวัดฉะเชิงเทรา เมื่อญาติโยมเข้ามาที่วัดคลองเจ้า ญาติโยมทุกคนจะต้องมากราบ นมัสการกราบสักการะ ต่อองค์หลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งองค์หลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์นั้นเป็นที่น่าอัศจรรย์มาก ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง อาตมาภาพนั้นได้เกิดความอึดอัดใจ มีความตั้งใจที่จะขอยุติการปฏิบัติหน้าที่ การเป็นเจ้าวาดวัดคลองเจ้า อาตมาภาพได้เดินทางไปที่ จังหวัดสระบุรี แล้วก็ได้เจอพระพุทธรูปที่ศักดิ์สิทธิ์องค์หนึ่ง เราเดินวนรอบท่าน สามรอบ ลักษณะท่านนั้นเป็นไปตามที่ หมอดูเคยทำนายอาตมาภาพไว้เมื่อหลายปีก่อน ว่า เรานั้นจะได้พบกับพระพุทธรูปที่ศักดิ์สิทธิ์ที่มีลักษณะ อุดมสมบูรณ์ แต่ในขณะในช่วงเวลาที่กำลังเดินทางกลับนั้น พระพุทธรูป ขนาดหน้าตักเก้านิ้วก็คือหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ ที่เราเช่าบูชาจากสระบุรีมา ก็มีน้ำหนัก จากเดิมที่มีน้ำหนักแค่หกกิโลกรัม ก็มีน้ำหนักถึงแปดตันก็คือ แปดพัน กิโลกรัม ตั้งอยู่ในรถกระบะ ที่เดินทางกลับจากสระบุรีมาที่วัดคลองเจ้า เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง หลังจากนั้นก็มีเหตุการณ์ประหลาดก็คือ ทุกอย่างที่วัดคลองเจ้า ที่เคยทรุดโทรม ที่เคยทรุดโทรมนั้น ก็กลับตาลปัตรมีสิ่งที่ มหัศจรรย์มีสิ่งที่ เหลือเชื่อเกิดขึ้นหลังจากที่มีหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์เกิดขึ้นที่วัดคลองเจ้าดังนั้น หลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์จึงเป็นพระพุทธรูปที่สำคัญ ที่ศักดิ์สิทธิ์มากที่วัดคลองเจ้าเมื่อญาติโยมมากราบขอพร ก็ให้ญาติโยมทุกท่านตั้งนะโมสามจบหลังจากนั้นก็กล่าวคำบูชาหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ที่ว่าพุทธังสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ธัมมังสำเร็จศักดิ์สิทธิ์สังฆังสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ แล้วก็อธิษฐานในสิ่งที่ญาติโยมทุกท่านปรารถนา ตั้งใจที่จะทำต่อหน้าองค์หลวงพ่อ แล้วทุกอย่างก็จะสำเร็จอย่างน่าอัศจรรย์ ด้วย บารมีด้วยบุญบารมี ของหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ ที่มาช่วย วัดคลองเจ้า ทำให้เจริญรุ่งเรือง ด้วยเหตุผลนี้อาตมาภาพก็เลยได้นิมิตว่า จำเป็นที่จะต้องมีการหล่อหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ให้ครบเจ็ดองค์ ประดับ ประดับวัดแล้วก็ประดิษฐานในอาคารทุกหลังของวัด เพื่อเป็นสัญลักษณ์ว่าวัดนี้เป็นวัดของหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ แม้ว่าวัดคลองเจ้าจะอยู่ในพื้นที่ของฉะเชิงเทราแปดริ้วก็ตามแต่ด้วย บารมีของหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ที่มาช่วยวัดของเจ้าให้เจริญ ก็เป็นการบูชา สักการะองค์หลวงพ่อท่าน ก็เลยมีนโยบายแล้วก็ตัดสินใจตามนิมิต ที่จะหล่อหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ให้ครบเจ็ดองค์ แล้วก็ประดิษฐานตามอาคารต่างๆของวัด ที่เห็นอยู่นี้ยังไม่ได้มีการลงรักปิดทองอย่างเป็นทางการ ตามธรรมเนียมตามประเพณีที่ถูกต้อง แต่จะมีพิธี ลงรักปิดทองแล้วก็ทำการสมโภชองค์หลวงพ่อ ที่ญาติโยมสาธุชนทุกท่านเห็นอยู่นี้ในวันที่ สิบหก สิบเจ็ด สิงหาคม ที่จะถึงนี้เพื่อเป็นการบูชาเพื่อเป็นการ ยกย่องเชิดชูบารมีของหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ ให้บารมีของหลวงพ่อนั้นได้ช่วย พัฒนาได้ช่วยยกระดับของวัดคลองเจ้าให้เจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้นสืบต่อไป นี่คือภายในพระอุโบสถ ของวัดคลองเจ้า ซึ่งญาติโยมก็จะเห็น พระพุทธรูปที่ศักดิ์สิทธิ์เป็นพระประธานในพระอุโบสถองค์ใหญ่ คือหลวงพ่อพระพุทธโสธร ขนาดหน้าตักหนึ่งร้อยแปดนิ้ว แล้วก็มีพระพุทธรูปอีกองค์หนึ่ง ที่มีขนาดเล็กลงมาก็คือหลวงพ่อพระพุทธโสธรเหมือนกัน แต่มีขนาดหน้าตัก สี่สิบเก้า นิ้ว เป็นพระพุทธรูป ที่ประดิษฐานอยู่ภายในพระอุโบสถ เพื่อเป็นพระพุทธรูปที่สำคัญในการทำสังฆกรรม แล้วก็ญาติโยมมาทำบุญที่นี่ ก็จะได้มากราบไหว้ขอพร เวลาที่โยมมีความ มีความวุ่นวายใจก็มานั่งสมาธิทำจิตใจให้สงบภายในพระอุโบสถ ของวัดคลองเจ้าแห่งนี้ ซึ่งถือว่าเป็นสถานที่ที่สำคัญ แล้วก็เต็มไปด้วยมนต์ขลังแล้วก็ มีเรื่องราวมีความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อที่เกิดขึ้นณสถานที่แห่งนี้ ญาติโยมทุกท่านที่ มีเวลาว่าง ก็สามารถที่จะมาชมความงาม ขององค์หลวงพ่อพระพุทธโสธรมากราบไหว้ขอพรเพื่อความเป็นสิริมงคล กับชีวิตของเราและก็ครอบครัว แล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือเราอยู่ในพื้นที่ของจังหวัดฉะเชิงเทรา เป็นลูกหลานของหลวงพ่อพระพุทธโสธร เมื่อเราเห็นหลวงพ่อพระพุทธโสธร ก็คือเรามาถึงจังหวัดฉะเชิงเทราดังนั้น พระอุโบสถวัดคลองเจ้าจึงเป็นอีกสถานที่หนึ่ง ที่เป็นสถานที่ประดิษฐาน พระพุทธรูปที่สำคัญของจังหวัดฉะเชิงเทราคือหลวงพ่อพระพุทธโสธร ที่ญาติโยมพุทธศาสนิกชน เห็นอยู่นี้ก็คือ ภาพวาด โดย คุณโยมสดศรีเชอนี่ ซึ่งเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คุณโยมนั้นมีความตั้งใจ ที่จะ วาดภาพ ที่เกี่ยวกับสิงห์เพื่อนำมาถวายกับอาตมภาพผู้เป็นเจ้าวาดวัดคลองเจ้าแต่ในขณะที่โยมสดศรีเชอนี่กำลังสเก็ตกำลังวาดภาพให้เป็นโครงของสิงห์ก็ปรากฏว่ามีเหตุประหลาดมีเหตุอัศจรรย์ก็เกิดนิมิตว่า มีสิงห์นั้นเข้ามาในความคิดแล้วก็มากระซิบกับโยมสดศรีเชอนี่ว่า ตัวท่านนั้นมีชื่อว่าสุวรรณราชสีห์ มีความปรารถนาที่จะมาช่วยวัดคลองเจ้า แต่ในนิมิตในภาพความทรงจำของโยมสดศรีได้เล่าว่า ท่านนั้น ก็คือสุวรรณราชสีห์ ท่านจะมาช่วยวัดคลองเจ้า หลังจากสามปี จากนี้ก็คือตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หกสิบหก หกสิบเจ็ด สามปีละ ตกมาปีนี้ก็คือปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถ้าเป็นไปตามที่ โยมสดศรีเชอนี่ได้นิมิตถึง สุวรรณราชสีห์ ก็คือตามรูปภาพสิงห์ ซึ่งมีลักษณะสีฟ้า ตามที่ญาติโยมพุทธศาสนิกชนได้เห็น ก็จะเป็นสิ่งที่น่าอัศจรรย์ดังนั้น ความอัศจรรย์นี้ตามหลักของพุทธศาสนาก็คือบุญสัมพันธ์ ดังนั้นด้วยเหตุปัจจัยทั้งหลายทั้งมวลนี้อาตมาภาพจึงเชื่อว่า ความอัศจรรย์นี้กำลังจะเกิดขึ้นที่วัดคลองเจ้าดังนั้นญาติโยมที่มีบุญสัมพันธ์ที่มีความเกี่ยวข้องกับราชสีห์ที่มีความเกี่ยวข้องกับสิงห์ ก็สามารถที่จะเดินทางมา กราบสักการะหรือว่ามาขอพร กับปู่สุวรรณราชสีห์ซึ่งจะมีพิธีการ บวงสรวงในวันที่ สิบหก สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่จะถึงนี้ดังนั้นจึงขอเรียนเชิญเจริญพรญาติโยม ที่เกิด ใน เดือนสิงหาคม หรือว่ามีดวงที่เกี่ยวข้องลัคนาราศีสิงห์ หรือว่ามีชื่อหรือว่ามีความเกี่ยวโยงกับสิงห์เช่นมีนามสกุล ที่มีคำว่าสิงห์เกิดขึ้นก็สามารถที่จะเข้ามาร่วมในพิธีได้แล้วก็ สิงห์นั้นเป็นสัญลักษณ์ของผู้นำเป็นสัญลักษณ์ของผู้ปกครอง เป็นสัญลักษณ์ของอำนาจแล้วก็เป็นสัญลักษณ์แห่งการค้าขาย เพราะตามคติของ ฮินดูศาสนาฮินดูศาสนาพราหมณ์ สิงห์นั้นสร้างด้วยพระอาทิตย์หกองค์ ดังนั้นสิงห์จึงมีอานุภาพมากจึงมีกำลังมาก สามารถ บันดาลสิ่งต่างๆให้สำเร็จได้ ตามคติของพระพุทธศาสนาสิงห์หรือว่าราชสีห์นั้น เป็นสัญลักษณ์ของผู้พิทักษ์ผู้ปกปักรักษาคุณงามความดี ดังนั้นสิงห์จึงเป็นสัญลักษณ์ ของความ สำเร็จเป็นสัญลักษณ์ของอำนาจเป็นสัญลักษณ์ของการปกปักรักษา เป็นสัญลักษณ์ของความมั่งคั่ง ดังนั้น ญาติโยมทุกท่านที่มีบุญสัมพันธ์ ก็ขอเรียนเชิญเจริญพรมา ที่วัดคลองเจ้ามาร่วมบุญกัน ในวันที่ สิบหก สิบเจ็ด สิงหาคมในพิธี เทวาภิเษกปู่สุวรรณราชสีห์ราชสีห์สิงโตที่ปกปักรักษาวัดคลองเจ้ามาตั้งแต่ต้นจนถึงปัจจุบัน
ครับท่านผู้ชมครับในช่วงของการแสวงธรรมวันนี้ทางรายการจะได้กราบนมัสการถามท่านพระอาจารย์พระมหากิตธนินเศรษฐเมธีด็อกเตอร์ปริญญาธรรมเก้าประโยคนะครับซึ่งในทางพระพุทธศาสนานั้นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงฝากพุทธศาสนาเอาไว้กับ พระธรรมวินัยนะครับโดยเฉพาะบทบาทของพระสงฆ์ต่อสังคมวันนี้นะครับการนมัสการถามเกี่ยวกับการดำรงตนในสังคมยุคปัจจุบันการนมัสการครับ
ในช่วงคติธรรม เพื่อนำไปใช้ในการดำเนินชีวิต สำหรับอาตมาภาพก็อยากจะ ให้ญาติโยมทุกท่าน ได้รู้ว่า ชีวิตของคนเรานี้ต้องมีการเรียนรู้ ต้องมีการศึกษา อย่างต่อเนื่อง จนกว่าเราจะหมดลมหายใจเพราะว่าการศึกษาและการเรียนรู้ทำให้ชีวิตเกิดการพัฒนา ในทางพระพุทธศาสนา จึงมีหลัก เพื่อทำให้เรานั้นเกิดการพัฒนา เรียกว่าไตรสิกขา มีอยู่สามประการด้วยกัน ประการที่หนึ่งก็คือศีล ประการที่สองก็คือสมาธิแล้วก็ประการที่สามก็คือปัญญาศีลในความหมายนี้ก็คือว่าความเป็นปกติ มนุษย์เรานี้ มีความไม่ปกติอยู่ เป็นช่วงๆเป็นพักๆแล้วก็มีเหตุการณ์ที่เข้ามากระทบทำให้ ความเป็นปกติมันหายไป จึงจำเป็นที่เราจะต้องศึกษาเรียนรู้ ในเรื่องของศีล ศีลก็คือฝึกความเป็นปกติ ถ้ามนุษย์เราทุกคน มีความเป็นปกตินั่นแสดงว่าเรานั้นมีศีล ที่ยอดเยี่ยม แต่ธรรมดาก็จะต้องมีความผิดพลาดเกิดขึ้นในชีวิตบ้าง ดังนั้นเราจำเป็นที่จะต้องศึกษาเรียนรู้เรื่องของศีล เพื่อให้ตัวเองนั้นเกิดการพัฒนาตลอด ประการที่สองนั้นก็คือสมาธิ เมื่อเรามีความเป็นปกติแล้วนั้น มนุษย์เราทุกคนต้องการหลีกหนีความวุ่นวาย ต้องการหลีกหนีความ รกรุงรังในสังคม ดังนั้นเราจำเป็นที่จะต้องหลีกเร้น ด้วยการมีสมาธิ แต่การมีสมาธินั้นหมายถึงการมีจิตใจที่แน่วแน่ เช่นมีสมาธิในการเรียนหนังสือ มีสมาธิในการทำงาน มีสมาธิในการอยู่ในสังคม การที่คนเรานั้นไม่มีสมาธิ ก็เป็นเรื่องปกติ แต่ถ้าหากว่าคนใด รู้จักฝึกฝน รู้จักเรียนรู้ศึกษาอยู่เป็นประจำ เราก็จะเป็นคนที่มีสมาธิ เมื่อเรามีสมาธิ ประสิทธิภาพในการเรียนหนังสือ ประสิทธิภาพในการทำงาน ประสิทธิภาพในการปฏิบัติหน้าที่ก็จะสูงตามไปด้วย ประการที่สามก็คือปัญญา ปัญญานี้เป็นสิ่งสำคัญ การที่คนเรานั้นจะมีปัญญาได้ก็ต้องเกิดจากการมีสมาธิ เมื่อใจ เป็นสมาธิ จึงเกิดปัญญา ดังนั้นเหมือนกับเอามะพร้าวมาขายสวน เหมือนญาติโยมทุกท่านทุกคนรู้ทุกเรื่องแล้ว ไม่ว่าจะเป็นศีลสมาธิปัญญา แต่ สามข้อนี้มีความเกี่ยวโยงกัน ญาติโยมทุกท่านทุกคนเมื่อเรามีสมาธิเราจึงมีปัญญา เมื่อเรามีปัญญานั้นเราก็สามารถที่จะเกิดการพัฒนาทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของเรา ดังนั้นจึงขอฝากไว้ว่า ขอให้ญาติโยมทุกท่าน ได้พยายามศึกษาเรียนรู้และก็พัฒนาตนเอง ให้เป็นผู้มีปกติอยู่เป็นประจำ พัฒนาศึกษาเรียนรู้ให้ตนเองนั้นเป็นผู้มี จิตใจที่มั่นคง จิตใจที่ตั้งมั่นที่เรียกว่าสมาธิ และก็ข้อสุดท้ายจงเรียนรู้จงศึกษาพัฒนาตนเองให้เป็นผู้ที่มีปัญญา เมื่อสามข้อนี้ครบแล้วชีวิตของเรานั้นก็จะมีความสมบูรณ์ ประสิทธิภาพในการปฏิบัติหน้าที่ ประสิทธิภาพในการทำงานอะไรต่างๆ ก็จะสำเร็จดั่งใจหมายทุกประการขอเจริญพร
ครับท่านผู้ชมครับท่านพระอาจารย์ท่านได้ให้คติธรรมทางพระพุทธศาสนานะครับโดยเฉพาะหลักการดำรงชีวิตอย่างพอเพียงหรือการเรียนรู้ตลอดชีวิตซึ่งในทางพุทธศาสนานั้นนะครับการพัฒนาศีลสมาธิปัญญาเราเรียกว่าเป็นเครื่องฝึกฝนอบรมพัฒนาจิตใจของเราและการเรียนรู้ตลอดชีวิตนั้นก็เป็นสิ่งที่สำคัญต้องใช้หลักโยนิโสมนสิการนะครับใช้ชีวิตอย่างมีศิลปะซึ่งท่านผู้ชมทุกท่านก็สามารถนำหลักพุทธธรรมที่พระอาจารย์ได้ให้แล้วนะครับไปปรับประยุกต์ใช้ในสังคมได้เป็นอย่างดีนะครับส่วนครั้งหน้านั้นนะครับรายการของเราจะไปแสวงบุญแสวงธรรมอย่างวัดใดสถานที่ใดจังหวัดใดท่านผู้ชมโปรดติดตามผมและทีมงานไว้อย่างต่อเนื่องนะครับซึ่งจะนำสาระ แก่นธรรมหลักพุทธธรรมคติธรรมดีๆมาฝากทุกท่านนะครับวันนี้ รายการของเราหมดเวลาแล้วนะครับพบกันใหม่ในครั้งหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีทุกท่านครับ